สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Modern Law Academy กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันที่มาตรา สามแปดสี่ ถึงมาตรา สามแปดแปด ของ ประมวลกฎหมายอาญาค่ะ มาตรา สามแปดสี่ ผู้ใดแกล้งบอกเล่าความเท็จให้เลื่องลือจนเป็นเหตุให้ประชาชนตื่นตกใจ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ผู้กระทำต้องมีเจตนาแกล้งบอกเล่าความเท็จ โดยมีเจตนาให้แพร่หลายเล่าต่อๆกันไป และต้องมีผลทำให้ จนเป็นเหตุให้ประชาชนตื่นตกใจ การอ้างว่าเป็นหมอวิเศษ คนเชื่อแตกตื่นแล้วพากันไปรักษา ไม่ใช่ตื่นตกใจ ไม่เป็นความผิดตามมาตรานี้ตามฎีกาที่ หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งทับสองสี่แปดสอง การกระพือข่าวว่าจะเกิดเหตุการณ์สำคัญจนทำให้ประชาชนหวาดหวั่นปั่นป่วน การซื้อขายไม่เป็นไปตามปกติ ผิดมาตรานี้ตามฎีกาที่ เจ็ดเจ็ดหนึ่งทับสองสี่แปดเจ็ด หากเป็นการกระทำโดยทุจริตได้ไปซึ่งทรัพย์สินจากผู้ถูกหลอกลวงก็จะเป็นความผิดฐานฉ้อโกงด้วย เช่น ไปออกทีวี พูดเท็จว่าพระพรหมเข้าฝันจะทำให้เกิดเหตุจลาจล ให้คนที่ เกิดปีอย่างนั้นอย่างนี้ตามปีนักกษัตริย์อย่างนี้ไปรับคาถาและไปทอดผ้าป่า จนทำให้คนจำนวนมากตื่นตกใจหลงเชื่อพากัน มาออกเงินผิดตามมาตรานี้และผิดฐานฉ้อโกงประชาชนด้วย ตามฎีกาที่ เก้าสิบหกทับสองห้าหนึ่งเจ็ด ค่ะ มาตรา สามแปดห้า ผู้ใดโดยไม่ได้รับอนุญาตอันชอบด้วยกฎหมายกีดขวางทางสาธารณะจนอาจเป็นอุปสรรคต่อความปลอดภัยหรือความสะดวกในการจราจร โดยวางหรือทอดทิ้งสิ่งของหรือโดยกระทำด้วยประการอื่นใด ถ้าการกระทำนั้นเป็นการกระทำโดยไม่จำเป็นต้องระวางโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท คำว่าทางสาธารณะมีความหมายตามนิยามตามมาตรา หนึ่ง อนุสอง หมายถึง ทางบกหรือทางน้ำสำหรับประชาชนใช้ในการจราจร ทางสาธารณะจึงอาจเกิดขึ้นจากการที่ประชาชนแสดงเจตนาอุทิศให้กับแผ่นดินโดยตรง หรืออุทิศโดยปริยาย ให้ประชาชนทั่วไปใช้ในการจราจร ยกตัวอย่างเช่น ที่ดินของจำเลยเป็นที่ดินมือเปล่า มีทางพิพาทมาไม่น้อยกว่า สี่สิบ ปี สาธารณชนได้ใช้เดินเข้าสวนทุเรียนและ ชักลากไม้มาประมาณ ยี่สิบ ปี ตั้งแต่เจ้าของเดิมก่อนจำเลย ไม่มีการหวงห้ามแสดงสิทธิ์ใดๆเลย ดังนี้ถือได้ว่าเป็นการอุทิศโดยปริยายให้เป็นทางสาธารณะแล้ว จำเลยไปปิดกั้น ย่อมถือว่ามีความผิดตามมาตรานี้ตามฎีกาที่ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ทับสองห้าศูนย์สาม มาตรา สามแปดหก ผู้ใดขุดหลุมหรือรางหรือปลูกปักหรือวางสิ่งของเกะกะไว้ในทางสาธารณะ โดยไม่ได้รับอนุญาตอันชอบด้วยกฎหมาย หรือทำได้โดยชอบด้วยกฎหมาย แต่ละเลยไม่แสดงสัญญาณตามสมควรเพื่อป้องกัน อุปัทวเหตุ ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท ขุดหลุมหรือรางเช่น ขุดเป็นหลุมหรือบ่อ หรือทำเป็นรางน้ำส่วนปลูกปักเช่น ปลูกข้าวลงในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต การวางสิ่งของเกะกะก็จะเป็นความผิดเฉพาะไม่ได้รับอนุญาต ถ้าได้รับอนุญาตเช่น ได้รับอนุญาตจากเทศบาลให้วางของขายได้ในช่วงใดช่วงหนึ่ง ไม่เป็นความผิด นอกจากนี้การวางสิ่งของเกะกะหากวางในลักษณะกีดขวางทางจราจร ผู้กระทำมีความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศ สองห้าสองสอง มาตรา หนึ่งหนึ่งสี่ ด้วย คำว่าในทางสาธารณะถือเอาความหมายตามคำนิยามมาตรา หนึ่ง อนุสอง ซึ่งหมายความถึงทางบกหรือทางน้ำสำหรับประชาชนใช้ในการจราจร เช่นปลูกข้าวลงในทางน้ำซึ่งเป็นทางสาธารณะ ตามฎีกาที่ หนึ่งสามเจ็ดเจ็ดทับสองห้าสองศูนย์ คำว่าโดยไม่ได้รับอนุญาตอันชอบด้วยกฎหมายหมายถึงไม่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายที่จะเข้าไปทำอะไรก็ได้ในทางสาธารณะ หากได้รับอนุญาตแล้วต่อมาหมดสิทธิ์ตามที่ได้รับอนุญาตไม่ยอมขนออกสิ่งของออกมาจากทางสาธารณะ ยังไม่ถือว่าเป็นการกระทำโดยไม่ได้รับอนุญาต เช่นจำเลยกองหินในทางหลวงถนนสาธารณะ โดยได้ทำสัญญาเช่ากับเทศบาล เมื่อสัญญาเช่าสิ้นอายุแล้วจำเลยไม่จัดการขนย้ายไปดังนี้เป็นเรื่องที่จะต้องจัดการแก่จำเลยทางแพ่งไม่ผิดตามมาตรา สามแปดหก มาตรานี้ตามฎีกาที่ เจ็ดแปดหนึ่งทับสองสี่เก้าหนึ่ง ออกมายกตัวอย่างฎีกาที่ หกเจ็ดแปดทับสองห้าห้าหก จำเลยนำไม้ไผ่หลายลำมาปักไว้บนพื้นถนนและสร้างคานไม้ไผ่เป็นแนวขวางพาดปิดกั้นถนน อันเป็นทางสาธารณะให้อยู่ในลักษณะอันน่าจะเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่การจราจรและไม่ได้รับอนุญาตอันชอบด้วยกฎหมาย การกระทำของจำเลยจึงมีความผิดตามมาตรา สองสองเก้า และมาตรา สามแปดหก นี้ ก็คือตามฎีกานี้ศาลฎีกาได้วินิจฉัยว่าเป็นการกระทำกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทลงโทษตามมาตรา สองสองเก้า บทหนักที่สุด มาตรา สามแปดเจ็ด ผู้ใดแขวนติดตั้งหรือวางสิ่งใดไว้โดยประการที่น่าจะตกหรือพังลง เป็นเหตุให้อันตรายเปรอะเปื้อน หรือเดือดร้อนแก่ผู้สัญจรในทางสาธารณะ ต้องระวางโทษจำ ขออภัยค่ะ ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท มาตรา สามแปดแปด ผู้ใดกระทำการอันควรขายหน้าต่อหน้าธารกำนัล โดยเปลือยหรือ โดยเปลือยหรือเปิดเผยร่างกายหรือกระทำการลามกอย่างอื่น ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท การกระทำอันควรขายหน้าก็คือต้องมีการกระทำก่อน หมายถึงรู้สำนึกในสิ่งที่กระทำ ลงไป ไม่ใช่เอาผิดกับคนบ้าที่เดินแก้ผ้ากลางถนนที่เห็นตามทั่วไป คำว่าอันควรขายหน้าหมายถึงการกระทำการเป็นที่อับอายแก่ผู้ พบเห็นเช่น ช่วยตัวเองขณะอยู่บนรถโดยสารสาธารณะ เป็นต้นค่ะ แต่การกระทำอันควรขายหน้านั้นจะต้องกระทำต่อหน้าธารกำนัลจึงจะเป็นความผิด ต่างจากการกระทำลามกอย่างอื่นซึ่งกระทำในที่ลับตาคนก็ได้ และคำว่าต่อหน้าธารกำนัลมีความหมายอย่างเดียวกับมาตรา สองแปดหนึ่ง หมายถึงกระทำในสถานที่ที่มีผู้พบเห็นได้ไม่จำเป็นต้องเป็นที่สาธารณะเช่นในล็อบบี้โรงแรม คำว่าโดยเปลือยหรือเปิดเผยร่างกายอาจเปลือยหรือเปิดเผยร่างกายบางส่วนก็ได้เช่นถอดเสื้อเปิดส่วนบนของร่างกายออกเดินเที่ยวไปในตลาดผิดมาตรานี้ หากเป็นการกระทำของคนบ้าถือว่าไม่มีการกระทำไม่เป็นความผิด และคำว่ากระทำการลามกอย่างอื่นไม่ได้หมายเฉพาะแต่เรื่องเกี่ยวกับร่างกายเท่านั้น ย่อมหมายถึงวาจาด้วย จำเลยกล่าวคำว่า หยาบคายหน่อยนะคะคำว่ามีเพศสัมพันธ์หยาบคายและก็โคตร แม่มึงต่อหน้าธารกำนัลจึงเป็น ความผิดตามมาตรานี้ตามฎีกาที่ หนึ่งศูนย์หกเก้าทับสองห้าศูนย์หก ค่ะสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ